สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Cyber Security อย่าปล่อยให้ใครมาใช้ข้อมูลคุณ Personal Data หรือว่าข้อมูลส่วนตัวในโลกไซเบอร์นะคะ เป็นสินทรัพย์ที่เราจับต้องไม่ได้ แต่มีมูลค่าสูงกว่าที่คนทั่วไปเข้าใจมากค่ะ และถ้าหากมันรั่วไหลนะคะ มันสามารถสร้างความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด ตั้งแต่การนำไปหาประโยชน์ส่วนตัว ไปจนถึงเปลี่ยนผลการเลือกตั้งผู้นำประเทศ และการนำไปใส่ความผู้บริสุทธิ์ในคดีอาญาค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้เล่าหายนะทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบทั่วโลก และวิธีระวังตัวง่ายๆค่ะ โดยในพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ มินจะมาเล่าถึงวิธีระวังตัว ว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง ให้เรามีความปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ วิธีแรกที่เราทุกคนสามารถทำได้นะคะ คือการสร้างรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก และใช้เครื่องมือจัดการรหัสผ่านค่ะ บางคนนะคะ ก็อาจจะถนัดการจดรหัสผ่านใส่กระดาษ หรือว่าเพราะว่ากังวลว่าตัวเองเป็นคนขี้ลืม หรือเราก็จะอาจคิดรหัสผ่านง่ายๆ โดยไม่ได้ไตร่ตรองเอาไว้ก่อนนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่ทุกคนควรทำก็คือการคิดค้นรหัสผ่านดีๆ ไว้ใช้ในแต่ละแอปในแต่ละเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งรหัสผ่านที่ดีนะคะ ควรมีการผสมตัวเลข ตัวอักษร อักขระ ตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ เข้าด้วยกันค่ะ เช่นตัวอย่างนะคะ สี่แปดห้าหกหนึ่งเจ็ด at T ใหญ่ W ใหญ่ C O M เล็ก ทุกคนนะคะอาจจะเริ่มสังเกตว่าแต่ละแพลตฟอร์มในปัจจุบันเนี่ยก็มีการบังคับให้คุณสร้างรหัสผ่านแนวแนวนี้หมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันคือรูปแบบของรหัสผ่านที่ปลอดภัยและคาดเดาได้ยากค่ะ วิธีที่สองนะคะ ใช้ระบบยืนยันตัวตนสองขั้นตอนหรือว่า ทู เอฟ เอ นอกจากตัวรหัสผ่านที่เราต้องให้ความสำคัญ การป้องกันความปลอดภัยที่เราควรทำอีกอย่างนะคะ ก็คือการเปิดใช้การยืนยันตัวตนสองขั้นตอนบนทุกแพลตฟอร์มที่เราใช้งานอยู่ค่ะ โดย ทู เอฟ เอ นะคะ คือระบบรักษาความปลอดภัยแบบเข้ารหัสผ่านครั้งเดียว หรือว่า โอ ที พี ที่เมื่อตอนที่เราลงชื่อเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มต่างๆ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี แบบใช้ครั้งเดียวมาให้เรายืนยันตัวตนค่ะ โดยรหัสนะคะจะถูกส่งผ่านไปเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าอีเมลที่เราเชื่อมอยู่กับบัญชีของผู้ใช้ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยด่านที่สองรองจากรหัสผ่านปกติค่ะ เอ่อ ถามว่าเปิดยังไงนะคะ คือ ถ้าคุณมีแอปอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter นะคะ Google เนี่ย สามารถเข้าไปในแอปหรือในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แล้วลองมองหาคำว่า ทู เอฟ เอ หรือว่า Two Factor Authentication นะคะ แล้วลองกดเข้าไปเปิดดูค่ะ หรือว่าถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยก็สามารถ search Google เพื่อหาวิธีเปิดในแต่ละแอปได้ค่ะ วิธีที่สาม เช็คลิงก์บนอินเทอร์เน็ตอย่างถี่ถ้วนก่อนคลิกทุกครั้ง การล่อลวงเหยื่อให้คลิกลิงก์อันตรายหรือว่าการทำ phishing นะคะ แม้ว่าเราจะพบเห็นจนชินและหลายคนก็เริ่มรู้แล้วถึงความอันตราย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังพบว่าสถิติการโจมตีทางไซเบอร์ด้วยการทำ phishing ยังค่อนข้างสูงอยู่ค่ะ คือเหยื่อมักจะโดนส่งลิงก์แปลกๆมาทางอีเมลหรือว่า เอส เอ็ม เอส และเผลอคลิกเข้าลิงก์เพราะว่าคำล่อลวงต่างๆ ข้อควรปฏิบัติก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อย่าลดการป้องกันลงและระมัดระวังการคลิกลิงก์ที่ไม่ระบุที่มาอย่างแน่ชัด วิธีที่สี่ค่ะ ใช้ วี พี เอ็น ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะ ความอันตรายของการใช้ Wi-Fi สาธารณะนะคะ เป็นเรื่องที่พูดกันมาหลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในด้านความปลอดภัย เสี่ยงถูกดักจับข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ต หรือการโจมตีในรูปแบบของ Man in the Middle และการถูกสอดแนม หรือว่าการดักเอาข้อมูลและก็อีกมากมายค่ะ แต่ว่ามันก็ห้ามกันไม่ได้นะคะ เมื่อเราทุกคนเนี่ยชอบใช้ Wi-Fi สาธารณะกันเป็นปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟสนามบินโรงแรม โรงเรียน หรือแม้แต่บนท้องถนนนะคะ ใครก็อยากใช้ Wi-Fi ของสถานที่เหล่านั้นที่เราไปจะได้ไม่ต้องใช้เน็ตของตัวเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมีความจำเป็นจริงๆ ข้อควรปฏิบัติที่ต้องจำไว้ก็คือสามารถเปิดใช้ วี พี เอ็น บนอุปกรณ์แล้วค่อยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เพื่อป้องกันได้ค่ะ โดยเฉพาะการป้องกันความเป็นส่วนตัวบนอุปกรณ์นั่นเอง วิธีที่ห้าค่ะ อัปเดตแอปพลิเคชันและอุปกรณ์ให้ใช้ระบบใหม่อยู่เสมอ ในขณะที่ผู้โจมตีเขาขยันในการพัฒนา trick และวิธีต่างๆ เพื่อบุกรุกระบบมาเล่นงานคุณนะคะ ผู้พัฒนาระบบต่างๆ หรือว่าซอฟต์แวร์เองก็ขยันเพิ่มความปลอดภัยให้คุณเหมือนกัน ซึ่งถ้ามีระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแต่คุณยังไม่ได้อัปเดต ก็ถือว่าไม่มีประโยชน์นะคะ การอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบต่างๆของอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ช่วยให้คุณใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆเจ๋งๆตลอดเวลา แต่ว่ามันยังเป็นการอัปเดตระบบความปลอดภัยให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ทุกครั้งเวลาโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณเนี่ยแจ้งเตือนมาให้คุณอัปเดตค่ะ วิธีที่หก ใช้ Passcode หรือว่า Face ไอ ดี ป้องกัน และไม่ควรบันทึกข้อมูลสำคัญลงในมือถือค่ะ การโจมตีทางไซเบอร์นะคะ อาจไม่ได้เกิดขึ้นในรูปแบบออนไลน์เสมอไป แต่มันยังเกิดขึ้นโดยตรงบนอุปกรณ์ของคุณได้ค่ะ เช่น เมื่อคุณทำโทรศัพท์หายและมีคนเอาไปใช้ ถ้าคุณไม่ได้ล็อกรหัสหรือว่าตั้งระบบ Face ไอ ดี เอาไว้ แถมยังมีข้อมูลสำคัญเก็บในมือถือ ไม่ว่าจะเป็นรหัสเข้าสู่ระบบธนาคาร ข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าภาพถ่ายลับๆนะคะ มูลค่าความเสียหายเนี่ยน่าจะประเมินยากมากๆค่ะ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ควรเปิดใช้รหัสผ่านเพื่อล็อกหน้าจอ หรือว่าเปิดใช้ Face ไอ ดี ป้องกันไว้ก่อน และอย่าบันทึกข้อมูลสำคัญไว้ในโทรศัพท์เลยจะดีกว่าค่ะ วิธีที่เจ็ด ใช้ซอฟต์แวร์ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ การใช้ซอฟต์แวร์ที่เน้นความเป็นส่วนตัว ไม่เพียงแค่ช่วยป้องกันเราไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางไซเบอร์นะคะ แต่ยังช่วยปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของเราในด้านการสื่อสาร การท่องเว็บและอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็มีซอฟต์แวร์ที่เน้นในเรื่องความเป็นส่วนตัว ทั้งเน้นแบบเต็มๆ หรือว่ามีฟีเจอร์เสริมค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนลองสามารถไป search ชื่อใน Google ได้เลยค่ะ จะได้หาว่าซอฟต์แวร์ไหนเนี่ยที่เน้นความเป็นส่วนตัวให้กับอุปกรณ์ของเรา จบไปแล้วนะคะสำหรับ Cyber Security อย่าปล่อยให้ใครมาใช้ข้อมูลของคุณ จริงๆในหนังสือเนี่ยยังมีวิธี แล้วก็หลักกฎหมายหายนะที่เราควรจะรู้อีกมากนะคะ เกี่ยวกับโลกของไซเบอร์ เป็นหนังสือที่สำคัญมากๆในยุคนี้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในโลกออนไลน์หมด หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย